ดูหน้าตัวเองด้วยค่ะแล้วดูทรงผมอะไรเนี่ย ดูนี่นะเราทำมาเท่าไหร่เนี่ย กี่พันพันเดียว
หมื่นหน่อย
เจนบ้าปะเนี่ย ผมอย่างเงี้ยหมื่นหน่อยๆตัวเนี้ย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้เจนเพิ่งออกมาจากบ้านพักพูลวิลล่าเพราะว่าตอนนี้พี่นาเนี่ยกำลังจะพาที่บ้านไปนั่งชมวิวบรรยากาศที่ริมทะเลนะคะ แต่เจนบอกพี่นาว่าเดี๋ยวเจนอ่ะขอไปซื้อของที่ห้างแล้วก็เดี๋ยวจะแวะไปหาเพื่อนด้วย ที่ทุกคนสงสัยว่าทำไมเรามาเที่ยวพัทยากันบ่อยมากซึ่งอ่ะหนึ่งเรามาเที่ยวสองเราแวะมาหาพวกเพื่อนเรามีเพื่อนอยู่ที่นี่กันอยู่แล้วไงอ่ะซึ่งวันนี้ประเด็นคือที่เจนบอกพี่นาว่าเจนอะมาซื้อของเนี่ยจริงๆคือเจนไม่ได้มาซื้อของนะทุกคนแต่เจนอะจะแอบมาทำผมทุกคนจะให้ทุกคนไปรอดูว่าทำผมเนี่ยคือทำผมอะไรทำผมแบบไหน ก็เดี๋ยว อี พี นี้ให้ทุกคนไปรอติดตามดูดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เจนถึงร้านแล้วเดี๋ยวจะลงไปที่ร้านก่อนให้ทุกคนมารอติดตามดูไปค่ะ สีที่เลือกจะเป็นสีนี้คิดว่าน่าจะเหมาะสุดมีความมั่นมั่นใจด้วยมั่นหน้าด้วย สีนี้น่าจะเหมาะสุดเดี๋ยวทุกคนมารอดูว่าออกมาจะเป็นแบบไหน
Five minutes later.
อืม อันนี้ก็แบ่งผมก่อน ใส่กลาง โอเคอะทุกคนก็อันนี้เสร็จแบบเต็มระบบแล้วก็คือใช้เวลาประมาณตกสี่ชั่วโมงได้ ก็เดี๋ยวเราก็จะขับรถกลับไปที่พัก คนที่ตะลึงนอกจากพี่นาเนี่ยก็น่าจะเป็นกันทั้งบ้านด้วยนะ ก็เดี๋ยวมารอดู อี พี นี้ว่ามันจะเป็นยังไงรีบกลับที่พักกัน เพราะว่าตอนนี้พี่นาทักมาถามแล้วว่าอยู่ไหนถึงไหนแล้วไปค่ะทุกคน
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้เราแวะปั๊มเติมน้ำมันอยู่ เกิดอุบัติเหตุอีกแล้ว คือเรื่องมีอยู่ว่าน้ำมันหมด เกือบหมดถังคือต้องเปิดกระจกเนี่ยต้องเปิดกระจกขับรถตลอดทางเลยเกือบแล้ว เกือบไม่รอดเกือบไปไม่ถึงที่พัก จะแกล้งเขาเหมือนเวรกรรมอะตามทันจริงๆอะก็เดี๋ยวไปรอดูอีกทีที่บ้านเลยทุกคน ไปค่ะ ทุกคนตอนนี้เราถึงที่บ้านพักแล้วเดี๋ยวเรารีบเข้าห้องก่อนแป๊บนึง นี่ทุกคนก่อนที่แบบจะไปเข้าเรื่องขอเล่าเหตุการณ์นิดนึงคือ เราขับออกมาจากร้านทำผมใช่ไหมอ่ะออกมาปุ๊บที่บอกไปน้ำมันรถจะหมดอีกอ่ะก็เลยเปิดกระจกรถลงปิดแอร์แล้วขับมาที่พักพอขับออกมาจากปั๊มน้ำมันปุ๊บเราก็ไม่ได้เปิด Google Map ไงขับตรงไปเลยๆไปออกไหนก็ไม่รู้ แล้วก็พอเราวนเข้ามาถึงที่พักเนี่ยก็นู่นอีกเข้าผิดซอยผิดบ้านอีก อี พี นี้ก็เดี๋ยวรอดูพี่นาว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกอ่ะให้ทุกคนดูแบบเต็มๆก่อน เห็นไหม แบบเต็มๆยาวมาก เดี๋ยวเจนจะทักไปบอกพี่นาว่าพี่หนูกลับมาแล้ว เดี๋ยวหนูจะอาบน้ำเดี๋ยวจะออกไปกินข้าว พี่เข้ามาหาหนูก่อนละกันจะจะพูดประมาณนี้ เดี๋ยวรอพี่นาเข้ามาไปค่ะ
Five minutes later.
เจน
ฮะ
ผมอะไรอะ
ทำไมอ่ะ
ซื้อวิกมาใส่เหรอ
ผมก็คือผมดิ
วิกผมเหรอ
ก็เปล่าไม่ได้ผม ไม่ใช่วิก
แล้วไปทำอะไรไหนดูดิเหมือนวิกเลยเนี่ย ไหน
อุ๊ย
อะไร
มากระตุกอะไรขนาดนี้แล้วมันเจ็บผมจริงๆไปทำผมมาค่อยๆจับเจ็บ
แล้วไปทำอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะมันไม่สวยเหรอ
ใครเข้าฝันหรือว่าทำทรงนี้แก้บนอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มันไม่สวยตรงไหนอ่ะ
เราไม่ได้ดู reference หรอว่ามันทรงนี้มันเหมาะกับตัวเองอะไรยังไงไหมถึงไปทำมาอย่างเงี้ย
หนูก็ว่ามันเหมาะ
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอมั่นหน้ามาก
มั่นใจไม่เหมาะตรงไหนอ่ะ
ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีแต่มันไม่เหมาะหรือเปล่าดูหน้าตัวเองด้วยค่ะไปดูทรงผมอะไรเนี่ยดูนี่นะเหมือนมีใครมาหยิกมาดึงอะไรมัดอยู่เต็มหัวไปหมดเลยน่ะ
ก็โอเคดีออกหนูก็มองว่าดีนะ
โอ้โห หยิกยังก็อยากส่งแล้วไปย้อมสีผมเป็นสีทองงั้นน่ะโอ้
พี่ไม่เข้าใจ
เราไม่ทำไม่ได้ปรึกษาพี่เลยดูไง
คนอื่นเขาก็ทำสวยๆกันเยอะแยะ
คนอื่นไงแล้วตัวเองอะดูด้วย
มันก็โอเคนะหนูก็ว่า
โอ้สวยมากแหละมั่นใจเลยทำออกมาสวยเลยมั่นใจเลย
หนูก็ว่า หนูก็ว่าโอเคนะเนี่ย
แล้วทำมาเท่าไหร่เนี่ยกี่พันพันเดียว
หมื่นหน่อยหมื่นหน่อย
เจนบ้าปะเนี่ยผมอย่างเงี้ยหมื่นหน่อยๆเดี๋ยวนี้นี่มันได้อาหารแมวเกือบสองเดือนเลยนะหรือจะผ่อนรถหรือผ่อนบ้านดีได้ค่าน้ำค่าไฟอีกประหยัดน่ะ
ก็มันเป็นเทรนก็อยากได้บ้างอะเห็นคนอื่นเขาทำสวยหนูก็อยากทำอะ
โอ้โห ค่าไฟก็ขึ้นพุ่งพรวดไปทำผมมานี่จะเก็บตังค์ไว้จ่ายค่าไฟบ้านโอ้โหไม่ได้คิดสารตะคิดหน้าคิดหลังเลย
ก็หนูคิดดีแล้วมันก็ได้อยู่
ไปแกะออกไป
พี่ก็ไม่ต้องมองดิคนอื่น
ทำไมอยู่กับเจนต้องคอยหลับตาตลอดหรือไงหรือยังไงไปถอดไป
ไม่เอาไม่ถอดยังไงหนูก็ไม่ถอดหนูทำมาแล้วแล้วหนูก็จ่ายตังค์ไปแล้วด้วย
ไม่ถอดเหรอ
ไม่ถอดยังไงก็ไม่ถอดไม่ชอบก็แล้วแต่พี่
แต่พี่ไม่ชอบ พี่ไม่ชอบ
ก็เรื่องของพี่ ทำไร ทำอะไร
พี่แกะให้ไง
ไม่ต้อง
มาแกะ
ไม่เอาอย่า
ทำไมไม่ปรึกษากันก่อน
เอาก็หนูขับ
ตัดตัดตัดไม่ต้องพูดอธิบายแล้ว
ไม่เอาไม่เอาหนูขับรถผ่านเห็นว่าร้านเขารับทำถักผมสวยๆหนูก็เลยแวะ
โอ้ใจง่ายจังเนาะ
เออ
โอ้โห เจนเอ้ย
ราคาหลักพันแต่ไม่ถึงหมื่น
เอาอะไรไปขายแล้วผมอีกวะเนี่ย
ไม่มีทุกอย่างอยู่ครบยกเว้นนาฬิกาพี่
ไม่ไม่เงินในกระเป๋าก็ของใช้ของพี่เดี๋ยวก็ทองเดี๋ยวก็นู่นนี่เท่าไหร่เอาดีๆ
<laughs> หลักพันจริงๆแต่ไม่ถึงหมื่นหน่อยๆพันหน่อยๆพันหน่อย
อะไรเอาให้แน่ลิ้นรัว ให้มันเข้าใจ
ๆพันหน่อยๆพันนิดๆหนึ่ง
หนึ่งพันบาทหรือว่าแปดพันหรือเก้าพัน
หนึ่งพันน้อยๆอย่างเงี้ย
เอาเบอร์มาที่ไม่เชื่อหรอก
<laughs> เรื่องจริง
มันจะพันได้ไงดูหูหยิกเต็มหัวขนาดนั้นดู
จริงเรื่องจริงไงเนี่ยหนูทำคลิปไปด้วยเนี่ยเห็นปะ
พันหน่อยๆนี่พี่เขาใช้เท้าถักให้หรือเปล่า
โอ้โห
ทำไมไม่ปรึกษาเนี่ยว่าแล้วหายไปตั้งนานสองนานบอกไปซื้อของ บอกไปหาเพื่อน สรุปคือ
ก็ไป
ทั้งเพื่อนทั้งของก็ไม่ได้สักอย่าง ได้อีหัวหยิกมา
เออไป ไปเลย
พอไม่ต้องมาถ่ายเยอะแยะยังไงก็ด่าด่าเจ็ดวันเจ็ดคืนน่ะเหมือนมหรสพอะ
โอ้โห โอเคทุกคนเอาไว้แค่นี้ดีกว่า แต่ยังไงมันก็ถอนไม่ได้
อะไรรู้ไปหมดเลยเหรอ
เอามีพี่คนเดียวไม่รู้นะ
คิดซะว่าได้เมียใหม่แล้วกันจบจบแค่นั้นแหละ
โอเคทุกคนไปดีกว่า ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe WICHU Channel ด้วยกันนะคะ ไปแล้วค่ะ อุ้ยมีการยังแอบมองอีกเหรอ จะมองอะไร ฮะ ยังไม่ไปอีกเหรอ
แอบดูทรงผม
ชอบอ่ะดิ
ผมนี่ก็หอยจะขึ้นหัวคนเราอะ
โอ้ โห